สำหรับช่วงแรกนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนโดย V Video บริการทำวิดีโอ Presentation พร้อมกับทำไวรัลวิดีโอเพื่อโปรโมทให้ร้านอาหารเปิดใหม่ติดตลาดนะฮะติดต่อไปได้เลยนะครับ
น้องนี่เขาเป็นนักกินครับบอกว่ามาที่เส้น RCA ตรงข้ามกับปูนซีเมนต์เอเชียนะครับ จะเชิญร้านที่ออกเสียงว่าอบอบเนี่ยนะฮะขายกบทอดท่ามะกาเห็นไหมครับที่วงเล็บอยู่เนี่ยเดินเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าครับ เนี่ยครับใครสนใจโซนด้านนอกก็นั่งได้นะฮะ แล้วก็เอาละครับร้านนี้ขายกบแน่นอนเพราะว่ามีเจ้าตัวเขียวๆเต็มไปหมดเลยครับ เอาเดินเข้ามาดูในร้านกันฮะบรรยากาศสบายๆเอานี่ใช่พี่ไวยพจน์ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะนัดพี่ไวยพจน์เอาไว้เพราะว่าที่ท่ามะกาเนี่ย
น้องเขาก็นัดให้เรียบร้อยเลยครับว่าต้องมาหาพี่ท่านนี้ฮะเพราะท่านเป็นเจ้าของร้านฮะ
ทราบว่าพี่สันติไปทานบ่อยไหมฮะ เคยไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามากินสูตรจากท่ามะกากันที่นี่กินเมนูไหนดีพี่ถ้าจะเริ่มกินกบ
ครับก็ต้องกบทอดเนี่ยนะครับสุดยอด
กบทอด
นะครับกบกะเพรา
เอาละ
นะฮะ ทอดมัน
ฮะ
อ่าอย่างนี้นะครับแกงป่า
ฮะผมเห็น
อ่า
เมนูกบแล้วอยากจะลองอบอบขึ้นมาแล้วฮะเนี่ยพอแล้วพี่งั้นเดี๋ยวจัดมาแล้วค่อยๆกินทีละอย่างเลยถ้ามาร้านอบอบเนี่ยนะครับต้องกินจานนี้เลยครับเพราะเป็นจานโปรดของพี่สันติด้วย
ปลาม้า อืม
เรียกอะไรครับพี่มาที่นี่สั่งอะไรฮะถึงจะได้กิน
กบทอดกระเทียมพริกไทยครับ
โอ้ง่ายๆนี่เลยครับตรงๆเลยแต่สำคัญฮะน้ำจิ้มสิครับ
ครับครับ ครับ น้ำจิ้มจะจะทีเด็ดนะฮะ
ยังไงครับพี่กินยังไงฮะ
ก็มีให้เลือกนะครับมีสองชนิดก็คือน้ำพริกน้ำน้ำพริกสี
ที่ผสมให้ดูหน่อยว่าเราจะกินยังไง
ซอสซอสพริกศรีราชานี่ก็คือธรรมดานะครับแต่อันนี้เป็นสูตรของทางอินโดจีนลาวเวียดนามเขมรเนี่ยเวลากินกบทอดเนี่ย
ฮะ ครับ
เขาจะใช้พริกไทยกับน้ำมะนาว
ฮะ
ผสมกัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ฮะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้พื้นฐานน่าจะมาจากทางฝรั่งเศสที่ที่เคยปกครองอินโดจีน
ครับ
ครับ
ในว่าจะดับกลิ่นคาวอ่ะพี่
เชื่อหรือยังล่ะครับว่ามาร้านนี้นะครับนอกจาก
แต่แต่จริงๆของเรา
ว่าจะทำอาหารได้ สดได้อร่อยแล้วนี่นะฮะ
ครับ
วิธีการกินก็ยังแตกต่างจากที่อื่นฮะ
กบสีทอง ทีนี้ก็พัฒนาจน
วันนั้นทำให้ครูกุ๊กครับเปรมฮะแล้วก็ได้
ครับ เป็นเป็นกบที่มีรสชาติที่ดีแล้วก็ใหญ่
ความรู้ใหม่ฮะน้ำจิ้มตัวนี้เด็ดมาก
โต
ใหญ่
จริงๆ
เร็วอะไร
จริงๆฮะเนี่ยถ้าไม่บอกว่ากบผมนึกว่าไก่ อันนี้ครับผมคุ้นตามากเลยน่าจะเป็นผัดกะเพราใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
แต่ไม่ไม่ธรรมดาตรงไหน
ครับไม่ธรรมดาตรงเนื้อกบแล้วก็วิธีการการผัดนะครับแล้วก็รวมทั้งสมุนไพรต่างๆที่ใช้ ในการปรุงรส
เอาเลยฮะผมนึกว่ามีแค่กะเพราลงไปผัดผัดคลุกคลุก
เออ ไม่ใช่ฮะ กะเพราเราก็จะเป็นกะเพราขาวเป็นกะเพราบ้านไม่ใช่กะเพรา
ฮะ
ก็นอกจากกะเพราแล้วเขายังใส่ใบมะกรูด
กะเพราที่เขาขายตามท้องตลาด
เขาบอกอยากกินราดข้าวนี่ฮะข้าวสวยมาแล้ว พี่ไวยพจน์บอกว่าเอาเลยฮะชิ้นเบ้งเบ้งเนี่ยนะฮะแต่ต้องติดกระดูกหน่อยเพราะว่ามันเป็นส่วนของตรงไหนครับพี่ส่วนใหญ่ที่มาผัด
เอา น่องฮะนี่ฮะเนื้อน่อง
เนื้อน่องเลยถ้าไม่บอกนี่เหมือนไก่จริงๆนะฮะ
ดูขาว นี่นะฮะฮะ
ผมเชื่อว่าสุภาพสตรีน้องๆผู้หญิง
ก็หนุ่มๆฮะถ้าจะพาแฟนไปกินเนี่ย
เริ่มกินกบเนี่ยอยาก
เริ่มที่จานนี้สุภาพสตรีน่าจะติดใจด้วยซ้ำไป
เริ่มกินจากตรงน่องเนี่ยแหละครับผัดกะเพราอย่างนี้ก็ได้รับรองว่าจะคุ้นปากไปเองว่า เนี่ยครับทานให้ครบเครื่องต้องใส่ทั้งพริกไทยอ่อนเข้าไปด้วยเนี่ยจากเมนูกบครับเราลงน้ำกินพวกปลากันบ้างเริ่มจาก basic basic เลยแหมผมชอบ
ก็ไม่ต้องกลัวฮะถ้าเกิดว่ามาที่นี่ จะเริ่มจากพวกปลาทั่วไปก็ทานได้ง่ายๆฮะ แต่วิธีการทำสิครับ
เนื้อปลากายล้วน
ไม่ง่าย
ฮะ
แล้วก็เนื้อปลากายแท้แล้วก็ใช้วิธีการนวดตามกรรมวิธีการนวด
ไอ้ตรงนวดเนี่ยเขาไม่ยอมให้ดูครับ
เอ่อชูชีปลาคังครับ
เนี่ยฮะพี่ไวยพจน์บอกว่ามาที่เนี่ยกินปลา
แล้วก็เหล่าพวกปลาหายากฮะที่นี่ก็เป็นผู้ชำนาญการอี
แล้วต้องชูชีด้วยเนื่องด้วยอะไรครับ
ก็ปลาคังนี่เป็นปลาประจำจังหวัดกาญจนบุรีอยู่แล้ว
กร้านหนึ่งทีเดียว
อ้าวครับ
นะเป็นปลาเนื้อที่ที่อยู่ในตระกูลปลากดซึ่งตัวใหญ่แล้วก็มีเป็นเนื้อที่เนื้อปลาที่มีคุณภาพ
ฮะ ครับ ตักโชว์หน่อยครับพี่ว่าชิ้นใหญ่แค่ไหน
ครับอันนี้เป็นเนื้อล้วนนะครับเราจะสไลด์เนื้อเนื้อปลาให้ได้ขนาดเหมาะสมสำหรับ
แม้แต่พวกฮะที่ผม
ให้เครื่องแกงมันเข้า
ก็เนี่ยฮะถูกใจตรงเครื่องแกงฮะสีสดมากแสดงว่าเครื่องแกง
อ่า
เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับว่า
ครับเครื่องแกงเราก็จะเป็นเครื่อง
โอ้สีสันมันสดจริงๆฮะผมถ่ายงานมาตั้งเยอะแล้วฮะ ถ่ายร้านนี้ไม่ได้ทำเทคนิคไม่ได้เพิ่มสีเลยนะครับมันเป็นสีสันของ พริกของเครื่องแกงธรรมชาติจริงๆครับ
เมนูปลาอีกชามหนึ่งครับเรียกว่าอะไรนะครับพี่ไวยพจน์
แกงป่าลูกชิ้นปลากายครับ
เนี่ยครับ ผมบอกว่าผมกินได้นะแบบเผ็ดๆพี่ไวยพจน์บอกว่า แน่ใจเหรอสั่งแบบเผ็ดกลางมาให้ก่อน
ก็เผ็ดกลางนี่คือเมื่อทานเข้าไปแล้วจะมีความรู้สึกว่ามีรสเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากเมื่อเมื่อทานเสร็จแล้วก็จะไม่เผ็ดทุรนทุรายเท่ากับเผ็ดจัดหรือว่า
ครับ นี่แหละครับตรงนี้แหละครับที่ผมกลัวฮะ
เห็นหรือยังอะครับว่าคุยกับพี่ไวยพจน์เนี่ย
เดี๋ยวเหงื่อตกแล้วไปงานต่อจะไม่หล่อ
สนุกเลยฮะเพราะว่า
มาครับเป็นปลาประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
ขอบอกว่าชามนี้นะครับปลาม้าหากินยาก
ท่าปากกาก็มี
ฮะก็ก็มีเป็นครั้งคราวครับ
จริงๆไม่อยากเชื่อว่าจะ หากินได้แถวอาร์ซีเอนี่เองนะครับ
ได้ยินว่าขนาดคนสุพรรณก็ยังหากินยากเลย
อ่าใช่
ใครสนใจอยากจะตามไปกินเนี่ยครับ
ลาบปากฮะ คราวนี้เห็นเห็ดน่าทานจังเลยนี่ใส่เห็ดอะไรไปครับ
ผมถ่ายป้ายหน้าร้านมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งถ้าเห็น
อันนี้เห็ดหยกขาว
เจ้ากบเขียวๆชื่อร้านอบๆแบบนี้ฮะเข้าไปได้เลยครับจะทานเป็นมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นก็ได้ตามสบายฮะ วันนี้ครับครูกุ๊กยังไปไหนไม่ไกลฮะเลยต้องทานอีกร้านหนึ่งแต่ก่อนอื่นครับขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกรายครับ เค พี Footage Rental ใครอยากเช่าไฟล์ภาพ เอช ดี Video เพื่อไปทำงานอีเวนต์หรืองานอะไรก็เชิญเลยนะครับอีกร้านหนึ่งครับคือร้านทะเลบางกอกครับนาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักฮะ
กุ๊กมาถึงแล้วครับร้านทะเลบางกอกเข้าไปในร้านดูสิครับว่า นี่มีคนนั่งรอกันอยู่แล้วแสดงว่าต้องขายดีแน่เลยฮะ
ดูบรรยากาศร้านสิครับว่า โอ้โหน่าเข้าขนาดไหนฮะนี่
โต๊ะจองฮะ ดูลิสต์นะฮะยาวเหยียดเลย
เดินเข้าไปจากหน้าร้านเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นเป็นกระโจมไฟแบบนี้ฮะ
แล้วก็จะมาเจอกับกระโจมที่เขาจัดแต่งบรรยากาศได้สวยงาม
บรรยากาศช่างโรแมนติกเหลือเกิน ใครพาครอบครัวไปก็มีสถานที่ให้เด็กเล่นด้วยนะฮะ
อบอุ่น
เอาล่ะมาดูภายในกันดีกว่าครับ เหมือนทานในบ้านไหมฮะ
หนีความวุ่นวายจาก
แต่เป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีสระว่ายน้ำ
ถนนพระรามเก้านี่นะครับเข้ามาทางนี้
ขนาดใหญ่เลยครับ
เห็นไหมครับว่าบรรยากาศ
อยู่ที่เนี่ยนึกว่าอยู่แถวทะเลจริงๆเลยครับ
น่านั่งขนาดไหน
ในช่วง ประมาณ สองทุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีเพลงบรรเลงขับกล่อมให้ท่านทานอาหารไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยแหมบรรยากาศดีเหลือเกินนะฮะ ร้านนี้ฮะไม่เพียงแต่หนุ่มสาวจะมาทานนะครับ น้องๆหรือเพื่อนๆที่ในทำงานในบริษัทฮะมาเลี้ยงฉลองกันไม่ว่าจะวันเกิดวันปีใหม่อะไรเนี่ยมากันโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ ครูกุ๊กวันนั้นครับ ขอเริ่มด้วยน้ำ
ในบางกอกบรรยากาศทะเลก็ต้องเริ่มจากมะพร้าวอ่อนแบบนี้นะฮะ ว่าครอบครัวเจ้าของที่ทำทะเลบางกอกก็ชอบทะเลฮะขนาดปกอัลบั้มเมนูยังเป็นที่เกาะหลีเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ และนี่ฮะขอเริ่มด้วย กุ้งผัดเม็ดมะม่วงครับเป็นวันนี้เลยได้กินมะพร้าวลูกที่สองนะฮะ อันนี้คือห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะ
จานนี้นะครับจะเรียกว่าเป็น signature เลยก็ว่าได้ไข่เค็มเขาก็ไม่เค็มเกินไป แม้อย่าเพิ่งมองว่าข้าวผัดทะเลเนี่ยนะฮะจะพื้นพื้นที่ไหนได้รสชาติดีฮะ
เริ่มเปิดคอครับต้องมี
ถ้าฝืดคอต้อง
ต้มยำเนื้อปลาเก๋า
หม้อนี้เลยครับ
หม้อนี้
นอกจากอาหารไทยแล้วนะครับที่นี่เขาก็ยังทำอาหารฝรั่งได้ด้วยนะฮะเนี่ยครับสเต็กปลาอินทรีชิ้นใหญ่ ทานไปพลางชมวิวไปพลางดูสิครับเหมือนอยู่ริมทะเลจริงๆเลยนะฮะ
หอยตาดาวเต็มไป
สำหรับใครที่ขี้ร้อนหน่อยก็เข้าไปนั่งด้านในครับมี air condition เย็นฉ่ำมีโปรเจคเตอร์จอใหญ่มากนะฮะ และใครที่ชอบฟังเพลงครับอีกมุมหนึ่งเนี่ยฮะมีเพลง folk song เพราะเพราะบรรเลงเนี่ยนะครับโหไม่บอกไม่เชื่อเลยนะฮะว่า ตรงเนี้ยฮะอยู่ตรงข้ามกับ RCA ริมถนนเลยนะครับเนี่ย
ครับว่าร้านทะเลบางกอกนี่อยู่ติดถนนเลยนะครับตรงพระรามเก้าซอยหก
ไม่อยากเชื่อจริง
เยื้อง RCA ดูสิฮะบรรยากาศด้านในเนี่ยต้นมะพร้าวนี่ของจริงนะครับ เหมือนอยู่ริมทะเลยังไงอย่างนั้นเชียวใครอยากจะมาพักผ่อนทานอาหารอร่อยเชิญได้เลยนะครับ
one hundred K. one hundred K. I might go to the bank and just take out one hundred K. Hit the club and roll around up in a hundred K. How many views you think I'll get that?